หนูกัดแบตเตอรี่รถ EV ประกันคุ้มครองไหม แล้วประกันชั้นไหนคุ้มครองบ้าง วันนี้ผมมาเล่าให้ฟังครับ สวัสดีครับทุกคนวันนี้กลับมาพบกับผมเติ้ลครับ แล้วก็ Priceza Money ครับ เว็บเปรียบเทียบประกันรถยนต์ที่จะทำให้ประกันรถยนต์เป็นเรื่องง่ายสำหรับทุกคนนะครับ ใครที่เข้ามาแล้วครับ ยังไม่ได้กด subscribe กดไลค์หรือว่ากดกระดิ่งนะครับ ผมก็ฝากทุกคนนะ กดนะครับเพื่อที่ทุกคนเนี่ยจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆจากเรานะครับ จากกรณีหนูกัดแบตเตอรี่รถ EV ในช่วงที่ผ่านมานะครับ ก็น่าจะทำให้หลายๆคนเนี่ยเกิดความกังวลกันไม่มากก็น้อยเลยนะสำหรับเจ้าของรถ EV เนี่ย เพราะถ้าวันดีคืนดีเกิดเหตุแบบนี้กับตัวเองเนี่ยอาจจะต้องมีค่าใช้จ่ายเกิดขึ้นเนี่ยหลักแสนแน่นอนเลยใช่ไหมครับพอมันเกี่ยวกับแบตเตอรี่เนี่ยมันก็เลยนำมาถึงคำถามหนึ่งครับที่หลายๆคนก็ถามเข้ามากันมากเลยในช่วงนี้ครับว่าถ้าหนูกัดแบตเตอรี่รถ EV เนี่ยประกันจะคุ้มครองไหม จ่ายครบหรือเปล่า แล้วจะส่งผลกับเบี้ยประกันในปีต่อไปหรือเปล่า วันนี้ผมมาเล่าให้ฟังทีละข้อเลยครับ โดยกรณีของหนูกัดแบตเตอรี่รถ EV ครับ มันสามารถใช้หลักการเดียวกันกับหนูแทะสายไฟรถยนต์ได้เลยครับ นั่นก็คือถ้าทำประกันรถยนต์ชั้นหนึ่งไว้นะครับ บริษัทประกันก็จะรับเคลมให้ปกติเลยครับ แต่ถ้าเกิดทำประกันชั้นอื่นๆไว้นะครับ อย่างเช่นชั้นสองบวก ชั้นสามบวกหรือชั้นสามเนี่ย อันนี้ต้องเสียใจด้วยนะครับ เพราะว่าไม่คุ้มครองครับ กรณีหนูกัดแบตเตอรี่ EV รวมถึงหนูแทะสายไฟด้วยนะ โดยถ้าใครทำประกันรถยนต์ชั้นหนึ่งไว้ครับ เมื่อเกิดเหตุหนูกัดแบตเตอรี่ EV เนี่ย ปัจจุบันนี้ก็สามารถเคลมได้เลย โดยที่ไม่ต้องเสียค่าเสียหายส่วนแรกหรือว่า excess เลยนะครับ อย่าง หนึ่งถึงสอง เคสที่เขาเคลมแบตเตอรี่รถ EV กันเนี่ยเขาก็สามารถเคลมกับประกันได้ปกติเลยนะครับ ได้ข่าวว่าเป็นบริษัทวิริยะประกันภัยนะครับที่เคลมให้ในงานนี้นะ แต่นอกจากเคลมได้แล้วครับ มันมีข้อควรระวังและผลที่น่าจะตามมาในปีหน้าด้วยครับ สิ่งที่น่ากังวลในกรณีที่หนูกัดแบตเตอรี่รถ EV เนี่ยหลักๆผมคิดว่ามีสองข้อครับ ข้อแรกครับก็คือว่าแบตเตอรี่รถ EV เนี่ยมันมีมูลค่าสูงกว่ากรณีหนูแทะสายไฟเยอะมากเลยนะครับทำให้บางกรณีครับถ้าเกิดว่าหนูเนี่ยเข้าไปกัดแบตเตอรี่รถยนต์ EV จนถึงขั้นต้องเปลี่ยนแบตเนี่ยผู้ใช้รถอย่างเราๆเนี่ยอาจจะต้องมานั่งลุ้นกันนะว่าทุนประกันรถยนต์ที่ทำไว้เนี่ยมันจะเพียงพอครอบคลุมกับค่าเปลี่ยนแบตหรือเปล่า เพราะถ้าทุนประกันที่ทำไว้มันน้อยเกินไปนะครับหรือว่ามันไม่พอกับค่าเปลี่ยนแบตเนี่ยมันอาจจะไปเข้าเงื่อนไขของการคืนทุนประกัน ได้เงินก้อนแลกกับการเสียรถให้ประกันไปครับแค่กรณีหนูกัดแบตเตอรี่เนี่ยนะครับซึ่งตรงนี้ก็ต้องบอกว่ามันเป็นความเสี่ยงอย่างหนึ่งเลยนะครับในเรื่องของแบตเตอรี่รถ EV ที่มันมีมูลค่าสูงเนาะนี่ก็คือข้อควรระวังข้อแรกนะมันเกี่ยวกับการคืนทุนนั่นแหละ ส่วนอีกข้อหนึ่งที่ต้องระวังครับก็คือว่าถ้ารถไฟฟ้า หรือว่ารถ EV รุ่นไหนเนี่ยเกิดอุบัติเหตุโดนหนูกัดแบตเตอรี่แล้วต้องเปลี่ยนแบตบ่อยๆหลายๆคันเข้าเนี่ยมันอาจจะไปสะท้อนภาพบางอย่างให้บริษัทประกันเห็นครับว่ารถรุ่นนั้นหรือว่ายี่ห้อนั้นเนี่ยมันมีความเสี่ยงในการเกิดความเสียหายมากกว่ารถ EV รุ่นอื่นหรือว่ายี่ห้ออื่นๆนะครับและถ้าความเสี่ยงมันสูงเนี่ยนะครับมันก็จะส่งผลไปถึงการกำหนดราคาประกันชั้นหนึ่งเลยนั่นเองนะครับในปีต่อไปถ้าจะทำประกันเนี่ยบริษัทประกันก็อาจจะปรับราคาประกันเพิ่มสูงขึ้นก็เป็นได้นะครับอย่างเช่นรถ EV ที่กำลังมีประเด็นหนูกัดแบตอยู่ตอนนี้ก็คือ บี วาย ดี Atto ทรี ใช่ไหมครับอ้างอิงข้อมูลจากเพจของพี่เวลเวลดันเนี่ยก็จะเห็นได้เลยนะครับว่ามีแค่รุ่นรถของ บี วาย ดี เท่านั้นนะครับที่มีฝาครอบแบตเนี่ยวัสดุทำมาจากพลาสติกส่วนยี่ห้ออื่นๆที่มีขายในประเทศไทยในตอนนี้นะครับก็จะเป็นฝาครอบเหล็กบ้างนะครับเหล็กกล้าบ้างหรือว่าคาร์บอนไฟเบอร์บ้างนะครับซึ่งตรงนั้นเนี่ยมันอาจจะมีความเสี่ยงที่หนูจะกัดเข้าไปยากกว่าหรืออาจจะแบบกัดเข้าไปไม่ได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นถ้ารถรุ่นไหนที่มีความเสี่ยงมากๆเนี่ยก็ต้องระวังเรื่องของเบี้ยประกันหรือราคาประกันปีต่อๆไปด้วยนะครับในส่วนของอีกคำถามที่มีหลายๆคนถามเข้ามานะครับว่าถ้าปีนี้เนี่ยมีการเคลมเปลี่ยนแบตนะครับมูลค่าสูงๆหลักหลายแสนบาทไปแล้วเนี่ยปีหน้าเนี่ยราคาประกันชั้นหนึ่งจะเป็นยังไงนะครับซึ่งก็ตอบได้เลยนะครับว่าถ้าต่อประกันกับบริษัทเดิมในปีที่สองเนี่ยเคลมมากขนาดนี้นะครับจะมีการปรับราคาสูงขึ้นอย่างแน่นอนโดยปกติครับถ้าเคลมระดับหลักแสนเนี่ยราคาประกันปีต่อไปครับจะปรับขึ้นอยู่ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากปีนี้ครับโดยทุกคนสามารถดูจากตารางราคาประกันรถยนต์ปีต่อของ บี วาย ดี Railway ได้เลยนะครับเขาจะมีรายละเอียดเขียนอยู่ครบเลยนะครับว่าเคลมน้อยเนี่ยเบี้ยเพิ่มเท่าไหร่และเคลมมากเนี่ยเบี้ยเพิ่มเท่าไหร่นะครับถ้าเกิดว่าอยากได้รายละเอียดก็สามารถเข้าไปที่ Facebook ของ Priceza Money ดูในนั้นก็ได้นะครับส่วนที่หลายๆคนกังวลเรื่องเกณฑ์ใหม่ประกัน EV ปีหน้าที่ว่าประวัติการเคลมเนี่ยจะเชื่อมต่อกันทุกบริษัทนะครับก็ต้องบอกว่ามีส่วนจริงนะเล่าอย่างนี้เนาะจากเกณฑ์ใหม่ประกัน EV ปีหน้าเนี่ยนะครับมันก็จะมีเรื่องของการที่เขาบังคับว่าประกัน EV เนี่ยจะต้องระบุผู้ขับขี่ทุกกรมธรรม์เลยซึ่งมันจะส่งผลให้ประวัติการเคลมของแต่ละคนเนี่ยติดตัวไปทุกบริษัทเลยนะครับไม่ว่าจะย้ายบริษัทหรือไม่ย้ายบริษัทเนี่ยก็จะมีประวัติการเคลมติดตัวไปด้วยทีนี้มันจะทำงานอย่างนี้ครับคือว่าถ้าเราไม่มีเคลมเลยในปีแรกเนี่ยพอปีที่สองเนี่ยอยากจะย้ายไปบริษัทอื่นนะครับถ้าอิงจากเกณฑ์ปัจจุบันหรือเกณฑ์เดิมเนี่ยพอย้ายไปบริษัทอื่นเนี่ยมันจะได้ราคาปกติไม่มีส่วนลดอะไรทั้งนั้นนะครับแต่สำหรับเกณฑ์ใหม่เนี่ยถ้าเราไม่มีเคลมปีแรกกับบริษัทสมมติบริษัท A ประวัติการไม่มีเคลมของเราเนี่ยจะติดตามเราไปที่บริษัท B บริษัท C บริษัท D ด้วยนะครับทำให้ตรงนี้เนี่ยมันเป็นข้อดีที่เพิ่มขึ้นมา นะครับทำให้คนใช้รถเนี่ยมีอิสระในการเลือกบริษัทประกันมากขึ้นนะครับแล้วก็ใช้ประวัติตัวเองได้กับทุกบริษัท ไม่จำเป็นจะต้องต่อกับบริษัทเดิมเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วนะครับแต่ในทางกลับกันถ้าเรามีเคลมเป็นฝ่ายผิดแล้วย้ายบริษัทประกันไปทำที่อื่นอ่าข้อนี้ทุกคนน่าจะอยากรู้กันใช่ไหมว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นตามร่างของเกณฑ์ใหม่ที่ออกมาครับถ้าเรามีการเคลมเป็นฝ่ายผิดกับบริษัท A แล้วเราจะย้ายไปทำที่บริษัท B แบบนี้เนี่ยจะไม่มีการปรับเบี้ยเพิ่มแต่อย่างใดเลยนะครับแค่ว่าจะไม่ได้รับส่วนลดเหมือนคนอื่นๆที่เขาไม่มีเคลมก็เท่านั้นเองนะครับเกณฑ์ใหม่ประกัน EV ที่ระบุผู้ขับขี่เนี่ยจะไม่มีการปรับเบี้ยเพิ่มนะครับมีแต่ปรับเบี้ยลดเท่านั้นนะยกตัวอย่างเช่นว่าเราโดนหนูกัดแบตเตอรี่ EV ในปีนี้เนี่ยแล้วปีหน้าเราย้ายไปอีกบริษัทหนึ่งเนี่ยนะครับเราจะไม่โดนปรับเบี้ยเพิ่มนะนะครับเพียงแค่ว่าเราจะไม่ได้ส่วนลดเหมือนคนที่เขามีประวัติดีหรือว่าเขาไม่ได้เคลมแค่นั้นเลยนะครับย้ำอีกครั้งนะครับว่าเกณฑ์ใหม่ประกัน EV ที่ระบุผู้ขับขี่เนี่ยจะไม่มีการปรับเบี้ยเพิ่มนะครับมีแต่ปรับเบี้ยลงเท่านั้นคือถ้ามีเคลมเนี่ยก็แค่ว่าไม่ได้ส่วนลดเท่านั้นเองประมาณนี้นะครับแล้วทุกคนล่ะครับมีข้อสงสัยเพิ่มเติมหรือว่าความเห็นเพิ่มไหมครับเกี่ยวกับกรณีหนูกัดแบตเตอรี่ EV นี้นะถ้าเกิดว่าใครมีความคิดเห็นยังไงนะครับก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยข้างล่างนี้ได้เลยเนาะทุกๆคนจะได้อ่านไปด้วยกันนะครับหรือใครที่มีปัญหาส่วนตัวเกี่ยวกับประกันรถอยากจะปรึกษาแบบ private นะครับก็แอดไลน์เข้ามานะครับปรึกษากันได้ที่ ไลน์ at Priceza Money ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับคิดว่าทุกคนน่าจะได้ประโยชน์กันไปไม่มากก็น้อยนะก่อนไปนะครับก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์หรือว่ากดกระดิ่งนะครับเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับวันนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ